งานยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมากๆครับผมก็ตอนเดินก็มีเกรงๆนิดนึงครับผมตื่นเต้น
จริงๆแล้วไอคอนสยามเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวกันเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับตัวผมก็มาบ่อยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับมาปุ๊บก็รู้เลยว่าตั้งใจทำธุระอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอนครับผม
รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เสร็จสรรพอยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบช้อปปิ้งไหมนนท์
ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับต้องรู้ว่าตัวเองจะซื้ออะไรถึงจะออกจากบ้าน
อ่า
แล้วเรามี
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะว่า5
ครับ
ปีไอคอนสยาม
ครับก็ครบรอบ 5 ปีไอคอนสยามนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวไอคอนสยามกันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้สิ่งของที่ต้องการกลับบ้านแน่นอนครับผม
แม่พี่ขากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนนกุลอยากจะ
ได้ครับ
พูดอะไรบ้างครับผม
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่ 2 ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าจะไม่สัมเรื่องส่วนตัว
อ่าฮะ
และประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า งานฌาปนกิจเนาะยังไม่ถึง 1 เดือนเลยเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะสมดีแหละที่จะยังไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทำให้มีเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้ ทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ยไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2
วันนี้
วันเองนะครับ
อ่าฮะ วันนี้พร้อมจะพูดได้ยังฮะกับเรื่องราวความสัมพันธ์อันคลุมเครือ
อ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับไม่มีปัญหา
ตอนนี้อาจสรุปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟทักษอรเป็นยังไงครับพี่
ครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผม
อ่า
ค่ะ
ครับ
คืออยู่ในขั้นไหนฮะการศึกษาคุยกัน
จริงๆระยะเวลานานนานหรือยังคะกับการแบบเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่า
ค่ะ
ชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบ sense ความแบบขยับความสัมพันธ์อ่ะมันจากพี่กับน้อง จนพัฒนาขึ้นอ่ะ ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนงานคุณพ่อพี่ได้ไม่นาน
อ่า
นะครับ
จริงๆอันนี้พูดได้ไหมว่าแบบนนท์เป็นคนจีบพี่แอฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกๆเราหวั่นไหมที่เราเริ่มต้นจีบเขาอ่ะ
เราเก่งไหม เขาคือแอฟทักษอร
ก็
เออ
ก็หวั่นๆนิดหน่อยครับก็หวั่นๆนิดหน่อยแต่เราก็ เราก็พยายามในแบบของเราเนาะ
ค่ะ
รวบรวมความกล้ายังไงครับนนท์ในความที่เราก็เป็นเด็กด้วยแล้วพี่แอฟก็เป็นแบบตัวแม่
เรื่องกันยังไง
ก็คือไปเรามี sense ตรงไหนที่รู้สึกว่า ถ้าจีบไปเราจะแบบไม่แห้วหรือไม่เงี้ยตรงนี้นนท์มองยังไง
จริงๆเราก็ อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราให้ความจริงใจเต็มร้อยครับ
อ่า
ค่ะ
ชอบแอฟทักษอรในความแอฟเป็นแอฟตรงไหนอ่ะ
ว่า ผมว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆครับพี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆ
อืม
แล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก
อืม
จนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับ
ความรักอย่างร่วมงานกันในละครซีรีส์อย่างเงี้ยมันเกิดในกองถ่ายไหมคะสำหรับเราความรู้สึก
มันมีผลไหม
ผมว่าค่อยๆละกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทำแล้วพี่เขาส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวดิส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึก
อ่า
ประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า วิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเออนนท์เริ่มมีความสนใจในตัวเขานนท์ใช้ทำยังไง
ก็ บอกตรงๆเนี่ย ไม่ได้บอกตรงๆครับไม่ได้บอกตรงๆคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อืม ต้องผ่านด่านน้องปีใหม่ก่อนไหม
มีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับ
เออ
อย่างพอด้วยสนิทกันอ่ะเราคิดว่าก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับตอนที่เรารู้จักตอนเนี้ย
ณตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อน งานคุณพ่อได้ไม่นาน
อ่า
อย่างวันนี้เองที่เราออกมาพูดเนอะมีได้บอกพี่แอฟไว้ไหมคะ
มีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับ
แล้วพี่แอฟเขาว่าไงบ้างให้ตอบเบาๆหรือไง
ก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความ
เออ
ก็คือตอบความรู้สึก
เป็นจริง ใช่แต่ว่า
แสดง
<laughs> ความรู้สึก
แรง
ว่าถ้าครั้งหน้าพี่แอฟออกงานก็คุยกับพี่แอฟเรื่องนี้ได้
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอน
เออ
เออ แรงเชียร์แรงสนับสนุนจากแฟนคลับเป็นไงบ้างฮะนนท์อบอุ่นหัวใจขึ้นไหมฮะ
แน่นอน อ๋อ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความชอบพอของเราสองคนมันทำให้ทุกคนยิ้มได้ครับผม
อย่างเรื่องของมุมมองรักต่างวัยน้องนนท์มีอะไรอยากจะบอกไหมคะหรือว่าคิดยังไงกับตรงนี้เออ
หรือนนท์มองตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรนะครับสุดท้ายไม่ว่าจะวัยไหนหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้ว
อืม
จริงๆพี่แอฟเขามีกำแพงเรื่องอายุบ้างไหมด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าตอนที่เราจีบ
เออ
หรือว่านนท์กลัวตรงนี้ไหมครับ
นนท์กลัวตรงนี้ไหม
ตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
วันแรกที่เราค่อยๆคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะ
กำแพงนี่
แสดงว่านะวันนี้ก็คือยังไม่ได้สรุปสถานะว่าจะอะไรยังไง
ครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองทั้งเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่า บังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คำว่าแฟนขึ้นมาเนี่ย ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาเนี่ยติดจรวดแน่นอนนะครับเพราะว่า
นนท์วางแผนไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
คือนนท์วางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ เราโตๆกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า
อ่า
มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะ ใช้เวลากันนานขนาด
อืม
นานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผม
เอาแค่นี้อย่าขยายคำนี้เอาแค่นี้พอ
นนท์
ครับผม
เอาคำแค่นี้พอ
นนท์จริงๆเราวางแผนว่าแบบวันที่จะขอเขาเป็นแฟนวางแผนไว้ไหมว่าเราอยากจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือทั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมนนท์
ไม่ผมว่าไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับคิดว่าจะให้มันเรียบง่ายที่สุด
อ่า อืม
แล้วก็ไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ขยับสถานะเป็นแฟนกัน
อ่า อ่าแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนปุ๊บจะเร็วเลยอันนี้คือพี่เขารับรู้ด้วยใช่ไหม
ครับ เออรับรู้ยังนะ
<laughs>
<laughs> ครับก็ยังครับยังครับแต่
เออ
อย่างหลายๆ moment ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจน้องนนท์มากๆ
อ่า ประทับใจเออ
เอออย่างช่วงงาน
เกี่ยวกับ
เออช่วงงานสอบ
ศพที่ผ่านมาหลายคนรู้สึกว่าเราอยู่คอยเป็นกำลังใจแล้วช่วยทุกอย่าง
ครับ
มันเหมือนเราได้ใจทั้งพี่แอฟได้ใจแฟน
รู้สึกยังไงบ้างคนรู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละคือกำลังใจที่แท้จริง
ครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วคือจริงๆที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
จะเป็นญาติๆเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่คอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะให้รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับ
กำลังใจจากเรา
เพราะหลายคนเลยมองว่าตรงนี้คือรักแท้พิสูจน์ได้ตรง
อ่ะโอเคนะโอเคนะ
โอเคขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ะได้พี่ฝากแบบเดียว้กันใจเย็นๆเด้
โอ มีแต่คนรักนนกุลแล้วตอนเนี้ยเออตื่นเต้นไหม
อะไรนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้น
นนกุลคะเดินถอยหลังทีหนึ่งมันติดไมค์เลิศเกิน แกหล่อเกินนนกุลแกหล่อเกิน
เอาฉันก่อนนะถ้าอย่างนั้นอ่ะนนท์ลูกเอาฝั่งนู้นฝั่งไหนก่อนนนท์ฝั่งนู้นให้เรียบร้อยก่อนลูกเอาฝั่งนู้นเรียบร้อยก่อน
นนกล้องใหญ่นนกล้องใหญ่ นนกล้องใหญ่ โอเคแล้วก็มีด้วยเด้อ ไว้หล่อเกิน
อ้าวแกถ่าย 2 3 ครับ mini heart นิดนึงครับพี่ 1 2 3 ครับ อาค้างไว้นะลูก อีกรูปนึงนะ
นนท์พี่ขอกล้องนี้อีกทีเด้อ ว้ายรถมาก
อยากเป็นแม่แอฟแล้วตอนเนี้ย
ว้าย
เราก็มีหวังเราก็มีหวัง
มันเหนื่อยเนาะแม่เนาะมันเชียร์มันแรงเชียร์ ว้าย
ตอนนี้หูกูอ่ะ หูกูต้องเรียกไม่ได้อะไรป้าเรียกอะไรนะ
ผมไม่ได้ยินแล้ว
อันนนท์จากพี่ต่อเลยลูกหนึ่งสองสาม
ว้ายแกจะคว้างหูกูเนี่ย โชคดีที่โทรศัพท์กูมีไมค์นะ
อ่ะอันนนท์อีกทีกันลูกหนึ่งสองสามน่ารักมากลูก วันนี้หล่อด้วยนะ
ทางนี้ก่อนนะนนท์ นนท์คะทางนี้นะ กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้ กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้ต่อนะ นนท์ในไลฟ์พี่จะบอกว่า
คุณป้า ป้าไปหนึ่งก็ยิ้มไปป้าไปก็หนึ่งยิ้มไป
ขอบคุณมากครับทุกคน
นนท์คะเดี๋ยวทางนี้นึง
<laughs> ครับผม
โอ้ยยินดีกับความรักของเธอ
อ้าวมองตรงสุดท้ายแล้วนะอ้าวมองตรงนนกุลอ้าวไฮ
ขอสองรูปนะลูก โอเค
อามิยาถึงอันนนกุลอ่ะ นนมองกลางเลยลูก
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีลูกขอบคุณมาก
ไปเต้าความรัก เก่งมาก
ไม่อยากจะบอกนนกุลว่า